วันนี้สววันชัยนะคะได้ออกมาแสดงความเจ็บปวดสะเทือนใจกับกรณีที่ สิบเอ็ด แกนนำพันธมิตรเนี่ยถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดก็คือแปลความง่ายๆก็คือกลายเป็นคนล้มละลายเนี่ยนะคะแล้วก็ตั้งคำถามกลับว่า เออแล้วทำไมอีพวกยึดอำนาจรัฐอะกลับลอยหน้าลอยตาได้รับการนิรโทษกรรมอืมน่าคิดนะคะทุกคน โดยวันนี้สววันชัยค่ะออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เรื่อง ยึดสนามบินกับยึดอำนาจรัฐนะ แสดงความรู้สึกสะท้อนใจและสะเทือนใจอย่างรุนแรง กรณี สิบเอ็ด แกนนำพันธมิตรถูกพิทักษ์ทรัพย์คดียึดสนามบินนะ โดยมีรายละเอียดนะคะบอกว่า ผมได้เห็นข่าวแกนนำพันธมิตรหรือเสื้อแดงเสื้อเหลืองนปชหรือกปปส หรือผู้ร่วมขบวนการถูกศาลพิพากษาจำคุกเข่าเข่าออกออกหลายหนหลายคดี ทั้งถูกฟ้องคดีแพ่งคดีอาญารู้สึกสะท้อนใจถึงขั้นเจ็บปวดแทนยิ่งได้ข่าวว่าแกนนำพันธมิตร สิบเอ็ด คนถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดในคดีล้มละลายยิ่งสะเทือนใจหนัก บางคนถูกยึดอายัดทรัพย์สินที่ดินเงินเดือนเงินสำรองเลี้ยงชีพบางคนตายไปแล้วเนี่ยค่ะทรัพย์สินของเมียเนี่ยค่ะก็ถูกตามไปยึดด้วยนะคะทุกคนบอกตรงๆว่าโคตรสะเทือนใจเลยนะคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสีไหนทำไมเขาต้องมาโดนแบบนี้วีรบุรุษนักสู้ในขณะนั้นต้องจบชีวิตแบบนี้หรือใครจะรู้สึกอย่างไรหรือไม่ผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกเศร้าสะเทือนเจ็บปวด ผมไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลและนายกเศรษฐาที่ข้ามขั้วสลายสีสลายความขัดแย้งเนี่ย จะรู้สึกอย่างไรหรือไม่กว่าที่พวกคุณจะมาเป็นรัฐบาลก้าวข้ามคนที่บาดเจ็บล้มตายมาหลายร้อยหลายพันคน ตั้งแต่การชุมนุมประท้วงต่อสู้กันทางความคิดทางการเมืองห้ำหั่นกันทั้งในสภาทั้งนอกสภา จนนำมาสู่การรัฐประหารถึงสองครั้งแตกแยกแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมาเกือบยี่สิบปีมีความเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆมากมายมหาศาลจากเหตุการณ์ในวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ ผ่านการยึดกรุงเทพยึดทำเนียบยึดสนามบินแล้วก็ยึดอำนาจรัฐทั้งคนตายคนพิการคนติดคุกคนอยู่ระหว่างดำเนินคดีทั้งศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกามากมายเสียเหลือเกิน กลุ่มที่ยึดอำนาจรัฐ กลับได้รับการนิรโทษกรรมแต่กลุ่มประชาชนกลุ่มสีต่างๆยังต้องรับเวรรับกรรมกันอยู่แต่ละคนที่ลอยหน้าลอยตามีตำแหน่งแห่งหนอยู่ทั้งที่ผ่านมาและในปัจจุบันไม่รู้สึกรู้สากันบ้างหรือไร ไม่คิดจะช่วยเหลืออะไรเขาบ้างหรือ นักต่อสู้พวกนี้ เขาต่อสู้เพื่อตัวเองกันหรือเปล่า เขาทุจริตคิดชั่วหรือเป็นโจรเลวซามต่ำช้ากระนั้นหรืออ่าเป็นโจรเลวซามต่ำช้ากระนั้นหรือไม่ใช่เลยเขาทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองต่างแต่อุดมการณ์และความคิดกันเท่านั้นณวันเวลานี้ เลิกได้ควรเลิกจบได้ควรจบอย่าถือสาหาความต่อกันถ้าจะว่าผิดมันก็ผิดด้วยกันทั้งนั้นถ้าจะว่าถูกมันก็ถูกด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครผิดใครถูกหรือใครดีกว่ากันยิ่งยึดอำนาจรัฐสาหัสสากรรจ์กว่าเขาซะอีกไม่เห็นเป็นอะไรเลย คุณวันชัยหรือสววันชัยเนี่ยนะคะ ขอเรียกร้องรัฐบาลว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็รีบทำซะ อย่ามัวแต่แต่งตัวโชว์ไปโชว์มา อืม แอนว่าเออ คือ อย่างเรื่องเงิน Digital Wallet เนี่ย มันต้องมีไทม์ไลน์เนาะมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่งองค์ทรงเครื่อง ก็ใช้เวลาพอสมควรแต่เรื่องนี้ไม่ต้องกู้เงินนะไม่ต้องกู้เงินไม่ต้องคิดว่าจะหาเงินมาจากไหนอะไรยังไงไม่ยากเลยแล้วพรบนิรโทษกรรมเนี่ย ก้าวไกลเขาก็ยื่นมาแล้วซึ่งถ้าคุณไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่าเออไม่เห็นด้วยตรงไหนก็ยื่นร่างของคุณมาประกบได้แล้วก็เดินหน้ากันไปเพราะว่ากว่าจะผ่านกระบวนการอะไรใดๆมันก็ต้องใช้เวลาอีกนะคะ คือมันควรเริ่มได้แล้วนะแอนว่านะ อืม ทำรีบทำอ่ะ อย่ามัวแต่แต่งตัวโชว์ไปโชว์มามันหมดเวลากับความขัดแย้งแล้ว ปรองดองกันให้จริงเสียทีเถอะอืมคือการปรองดองเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอ่ะ ที่เราเคยขัดแย้งกันที่เราเคยยึดอำนาจเขามาแล้วก็คืนอำนาจให้เขาเคยโจมตีว่าเป็นเผด็จการแล้ววันนี้ก็มาร่วมกันอะไรใดๆแล้วก็บอกโอเค นี่เราเป็นรัฐบาลแบบสลายสีสลายขั้ว ไม่มี ความขัดแย้งอะไรใดๆกันแล้ว แต่ถามว่า มันใช่จริงๆเหรอคะคือแค่การมารวมกันแล้ว ความขัดแย้งมันหายไปอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องอย่าลืมประชาชนผู้ที่ออกมาต่อสู้ที่เขายังคงมีคดีความนะ อันนี้ก็ต้องอย่าลืมนะคะเพราะฉะนั้น ปรองดองให้จริงสักทีเถอะคืออันนี้แอนก็เห็นด้วยกับคุณวันชัยเลยนะ คือเป็นรัฐบาลก็เป็นแล้ว อำนาจก็มีแล้วไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนคะนะหรือจะรอให้เขายึดอำนาจรัฐอีกที